อยากออกไปจังเลย โลกใบนี้มันโหดร้าย ผมได้ฆาตกรเอ้ยได้เป้าหมายเป็นไอ้ที่มีลายขาวแดงและก็ชุดดำผมดำด้วย
ที่มีลายขาวแดง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ อาจจะเห็นเกสแต่งตัวประหลาดๆนะคะ เราอยู่ใน map Murder Mystery ด่าน Assassin ใน Hypixel นั่นเองนะคะ ก็เราต้องฆ่า target ของเรา ซึ่งยังไม่บอกว่าเป็นใคร ตอนนี้อยู่กับขิมปาล์มอัมแล้วก็โก้โก้โอมาเพิ่มใหม่อีกคนนึงนะคะ
เย้
<gasps> เสื้อฟ้าเยเสื้อว้ายว้ายไม่ใช่
เศร้าเลยใช่ไหม
no เราต้องหา target ของเรานะคะ
โอ้โอ้
target ของเราหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน โอเค
ถ้าคนไม่ใช่ target ตีได้ไหมพี่
ตีไม่ได้นี่
ตีไม่ได้ดาบหายครับผม
อ๋อ โอ้ยเจอแล้วเจอ target แล้ว
ดาบหายแล้วมันจะ
เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้
เราต้องการคนเสื้อแดง
ว เย่ target ใหม่
เออ
target ใหม่
พี่เกต
ว้ายอัม no อ๋อ พี่ฆ่าอัมเหรอ
ใช่พี่
เออ
<laughs>
ก็ว่าอยู่เอ๊ะตัวหัวใจขึ้นเอามาอัพ
เฮ้ย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าศัตรูมาใกล้ก็คือจะขึ้นหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
ถ้าเกิดคนที่มีเป้าถ้าเกิดคนที่มีเป้าหมายเราเราจะหน้าแดงประมาณว่าแบบ
ทำไมเมื่อกี้ผมไม่หน้าแดงจู่ๆก็ตายเลยอ่ะมันวิ่งมาเอาคุกกี้ตบผมตายอ่ะ
คนนี้มัน
ว้าว หน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ วิ่งกับกระโดดเท่ากับไว
เดี๋ยวดูซิพี่เก๊คนไหน
อ้าวปาล์มตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่มันเอาคุกกี้มาตีผมผมไม่รู้มันมันเป็นตัวละครร้าย
ว้าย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ว้าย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 ใช่หรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าใช่
ยังหาของตัวเองไม่เจอเลย
ผมขอเข้าร่างพี่เกสแล้วกัน
เฮ้ยพี่เจอแล้วว้าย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 ใช่ปะวะใช่ปะวะใช่ปะวะใช่
นี่ผมว่าต้องคนนี้แน่เลย
อุ้ยเออ
อุ้ยว้ายเหมือน
เอาขิมเหรอ
คนนี้แน่เลย
ว้าย
เออ
อ้า โกค่ะพี่
พี่ปาม
spectate นะคะ
มาพี่ปราบอะไร
ผมเปล่า
โดนจับ
ตอนนี้มี
ฆ่าใครทั้งนั้นนะ
โจแซมแล้วก็แอรอนเดี๋ยวเราจะลองดู
เหรอ
เออเออเขาเอาคุกกี้ฆ่าผม
อ้าว เย้
เอาคุกกี้ค่ะ
พี่เกสเออนั่นแหละมันเอาคุกกี้ข้ามเหมือนกัน
มันเอาคุกกี้ฆ่าพวกนี้มันเล็บไม่ซื่อเลย
อาวุธมันโคตรเทพเลย
โคตรขี้โกง
หนูเห็น
ใช่คราวหน้าเราต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์ฆ่ากัน
กระดาษหนังสือพิมพ์
พี่เกสขิมว่าผม
ว่าว่า
ที่มัน
พี่เกสเป็นคนฆ่าขิม
ใช่
อ้าวพี่ฆ่าขิมเหรอ
ใช่แต่พี่ปาล์มฆ่าผม
ใช่คนนั้นคือขิมที่พี่ไป
ใช่
อ๋อ
ตบแล้วพี่ตายเลย
ส่วนคนที่ผมไปตีนั้นก็คือคิมเหมือนกัน
เอาเหรอ
ไม่พี่เกสต่างหากล่ะ
เธอฆ่าฉันทำไม
เอาพี่เกดล่ะ พี่พี่เป็น
เนียนนะ
พี่ผมต้อง
ศัตรู
เนียน
ผมผมต้องพูดพี่
ผม
ผมต้องพูดครับผมต้องพูดพี่ไม่เอาไม่เอาผมต้องพูด
มาแล้ว ใครฆ่าฉันโคตรแย่เลยโอ้
อย่าลงน้ำนะครับ
ย
ไอ้
พี่
ผมเตือน
คนนี้แย่
ปาล์ม
ไว้ก่อน
กว่าพี่
พี่แค่ฆ่าอัมเองโดเอ้ย
เดี๋ยวพี่
แหมไม่ต้องมาดูเอ้ยพี่
โอ้ยสีม่วงฟ้าโอเค
อุ้ยเขามีม้าแสนรักอยู่ในรูปด้วย <laughs> อย่างเท่
หมาแสนรักอยู่ในรูปใคร
เขาจะงอนแล้วนะ
อะไรอะไรของพี่พี่โก้
วะ อยู่ไหนเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหคนเยอะมากเลยอะ
แล้วก็กรี๊ดแล้วดูเขากรี๊ดเออโอ้โหดาบผ่านหน้าหนูไปเลย
โอ๊ย เจอแล้วพี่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 เจอแล้วหัวใจยังไม่ได้เต้นแรง
สองคนไล่มาเลย
เวลาพี่เกตพี่เกตบอกเจอแล้วก็หันหลังตลอดเลย
อย่าหยุดวิ่งสิผมไม่ได้เกโชเต็ง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอู้
แล้วก็หลังเรา
ว้ายว้ายหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเสื้อ
target หนูไปไหน
เออ
ฟ้าเสื้อฟ้า
โอ้ยอะไรวะ
ว้ายพี่เจอแล้วว้าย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 
ไว้เอาดิโก้เหรอ
ว้าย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 
เสื้อดำ
ว้าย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 
เพื่อ target หนูไปไหนวะ
เสื้อดำ
ว้ายว้ายว้าย
target หนูอยู่ไหนหนูหา target ตัวเองไม่เจอ
ผมเชื่อดำไงโก้พี่เชื่อดำเอง
พี่เสื้อดำพี่มันฆาตกรฆ่าหันศพผม
ว้าย หน้าตาไงวะลืมเลยผู้หญิงผมยาวเสื้อฟ้าโอเคโอ้โอ้
แล้วโก้ได้เป็นคนเดิมด้วยนะ
พี่
จ๋า
อะไรนะผมยาวเสื้อฟ้าโอ้โห
ผู้หญิงผมยาว
ได้แล้
เจอแล้วเจอแล้วผมยาวเสื้อฟ้าเจอแล้ว
ว พี่มามาผมหันหันตบพี่กันนะ
เอ้า
พี่เกต
พี่เกสจู่ๆผมตาย
มาผมก็ตบพี่เหมือนกัน
เอ้า
เฉยเลยอะ
เอ้าทำไมไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ผมยาวเสื้อฟ้าผมแดงเสื้อฟ้า
ผมตบได้นะพี่
พี่ผมตายเฉยเลยอะผมยืนเฉย
หนูยังหา target ตัวเองไม่เจอตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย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 
target ผมเป็นพี่เกตอีกแล้วอ่ะ
ใครมันตีเราโอ้โหไอ้บ้า
ผม
<laughs> พี่ปาล์มสมน้ำหน้าพี่ปาล์มหรือพี่อาร์มมาจำไม่ได้
จะพี่เลยแล้ว
พี่เกสมีคนถามว่า
เฮ้ย
จำเสียงไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
คนในเกมถามพี่ด้วย
ถามว่า
Are you record
ถามว่า Are you record? Yeah yeah I'm record I'm record โอ้โหยผมน้ำตาลเสื้อฟ้าหายไปแล้วอะไม่ใช่อัมแน่พี่ว่า
เดี๋ยวผมดูให้ว่าพี่อาร์มคนไหนพี่
ผมตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
อ้าว
เออเห็นไหม
ตอนนี้เหลือพี่อาร์มกับขิมอะพี่เอ้ยไม่ใช่เหลือพี่เกสกับขิม
ตายแล้ว
อ้าวคิม
ขิมเสื้อฟ้าน้ำเงิน
target หนูไป ฮะ
คิมคิมอยู่ไหน คิม
เอ้า
<laughs>
พี่เกสต้องหาขิมเหรอ
คิมหนูอยู่ไหนลูกเอ้ยเจอคิมแล้วลูกเหมือนจะเห็นคิมไกล
ก็ว่าอยู่ทำไม
เอ้าพี่เกสพี่เกสเป็นคนเสื้อฟ้าลายขาวเหรอ
ๆใช่
เมื่อกี้ target ผมคือฆ่าพี่
target หนูไปไหน
ฮะ
target ผมผมต้องฆ่าคนนั้นเลย
หนูไปแล้วว่าแล้วทำไมหัวใจมันเต้น
หัวใจเต้นแรง
เออ
ขิมอยู่ไหน
ขิมหนูไปไหนแล้วลูกขิมหนูอยู่ไหน
หนูวิ่งตาม target หนูอยู่แล้ว target หนูหายตัวไปอีกแล้ว
target พี่ก็หายตัวไปเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ยขิมหนูอยู่ไหน
อุ้ยยอดเลยคนนี้
ขิมสวัสดี
โอ้โหดักหน้า
นั่นไม่ใช่หนู
ใช่ขิมเอ้าจริงเหรอ
ใช่
ดำแดง
นั่นไม่ใช่หนู
เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงอยู่ไหนเสื้อ
เอ๊ะ
ขิมเป็นตัวผู้ชาย
แดง ทุกทีเหลือกี่คนอ่ะตอนเนี้ย อ้าว
อะไรห้าเหลือห้า
ไม่ใช่
เหลือห้าคนพี่
คน
โอ้พี่ว่าพี่ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ฆ่าอีกสอง เดี๋ยวรอดสามคนสุดท้ายชนะเลยพี่
เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงอยู่ไหน
target หนูชื่อแซมแล้วใครคือแซม
เฮ้ยต้องฆ่าอีกคนนึงพี่จบเกมแล้ว
โอ้ไม่ใช่แล้วอะเสื้อน้ำเงินใส่ฮูดปาก
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วพี่ผมเจอแล้วพี่
ผู้ชาย
อืม
พี่เลยพี่เลยพี่เลย
ฮะไหนอะไหนอะไหนอะ
อืม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไหนวะ
ฆ่าอีกคนนึงจบเกมฮะ
เขายืนอยู่ตรงไหนเขายืนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ เออตอนนี้อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางกลาง
เอา ตรงกลางไหนกลางวะ
กลางน้ำกลางน้ำอ่ะตรงน้ำอ่ะตรงนี้เป็น
กลางปะวะ
กลางน้ำเลยเหรอกลางน้ำเลยเหรอพี่
บ่อน้ำอ่ะ บ่อน้ำอ่ะ อยู่ตรงกลางอ่ะ
ว้ายว้ายเจอแล้วพี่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 เจอแล้ว
กลางน้ำเลยเหรอ
ใครคนเดียวจบเกมพี่
พี่เจอแล้วพี่เจอพี่เจอแล้วว้ายมันก็ target พี่เหมือนกันนี่หว่าโธ่
นั่นไง เกตล่วง
ไม่ไม่พี่ คือเราสามารถฆ่าคนที่ target เราได้ด้วยพี่
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เอาเหรอไม่รู
แต่หน้ามัน
ไม่มีใคร
ทำไม
ไม่แดง
ไม่
้
พี่ไม่บอก
รู้กันเลยเหรอ
ไม่รู้
เอาไม่รู้กันเหรอ
ที่ผมโดนพี่อำฆ่าก็เพราะว่าผมไม่รู้ว่าฆ่าพี่ได้
ผมก็
ใช
ปาล์มปาล์ม
่
พี่ปามเหรอ
อ๋อ
ไม่ก็คือเรา
ก็ว่าอยู่ว่าทำไม
พี่ปามฆ่าผม
สามารถฆ่าคนที่เล็งเราได้ด้วยถ้าเกิดเสียงหัวใจเต้นตอนอยู่ใกล้
อ
ใช่
ใช่เหรอมันไม่มีหัวใจเต้นนี่
ื ม
ๆไม่มันมีมันมีหัวใจเต้น
ได้
โอเคได้
ก็คือถ้าเกิดหัวเราหัวใจเต้น
ได้
พี่ปาม
แสดงว่าคนที่เล็งเราอยู่อะอยู่ใกล้
ตึ๊ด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 
รอบหน้าพี่จะตายโดยที่ผมตั้งใจฆ่าพี่แต่ไม่ฆ่า target ตัวเอง
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดฆ่าผิดก็
ๆแต่ถ้า
ก็แค่
ผมไม่สน
ฆ่าผิดมัน
นั้นแหละ
ว่าจะมี
ก็ไม่มีดาบ
ค่าผิดก็
อาวุธอยู่ใน
นะ
แค่นั้นอะ
มือหรือเปล่า ผมรู้แค่ว่าผมดูแผนที่ไม่
ฆ่าผิดก็ตายนะ
เฮ้ยอันนี้มันมีตกลาวาตายได้ใช่ไหมเนี่ย
ออกผมเอาไปทำ
โอ้มีพี่มีมีมี
ตั้งแต่เมื่อกี้พี่ตกน้ำก็ตาย
ระวัง
หนูบอกเลยรอบที่แล้วทาหนูหา target ตัวเองไม่เจอ
และตกไฟไม่ไหม้นะ
โอ้โห
หนูต้องไปฆ่า
แดงผมดำโอเคแดงผมดำ
เฮ้ยคนนี้มันขิมนี่นา
ผมดำแดงผมดำ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนเรื่อยๆอุ้ย
ตื้อว้าย
ว้าย
อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงคนตายเอาอำตายแล้วเหรอ
เออตาย
พี่
ว้าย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 
ผมโดนผมโดนคนผมเล็ง target ฆ่า
เล็ง target
โดน
โอ๊ย
ฆ่า
โดนตะเกียบฆ่าเหมือนกัน
target มันฆ่าผมอ่ะ
วินนี่ วินนี่ฆ่าเราโอ้
อุ้ย
target
เสียงเกี้ยวกาดมาก
target มันเอาแครอททองฟาดผมอ่ะ
ดาเกต target ฆ่าผมพี่ว่าอำแน่เอ้ยปะเอาเอาเอาโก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 
ไม่ใช่ผม
แครอททองพี่ ไอตัวเขียวอะมังกร
มาไปดูพี่โก้ดีกว่า
ว้าย
ไดโนจัง
พี่โก
โอ้ยพี่โดน
้
target ค่ะ oops you die
เหมือนผมเลย
เรียกฉันทำไม
oops
ก่อนหนูจะตายหนูได้พี่
เธอเรียก
ใช่กันแล้วเหรอ
เมื่อกี้ขิมว่าเยี่ยงไรนะก่อนหนูจะตายหนูได้โก้เหรอ
ก่อนหนูจะตายหนูได้เป็นเป้าหมายเป็นพี่
ก่อนหนูจะตายหนูได้โก้พี่นี่สะดุ้งเลย
ยอเขายอเขาจะโอ้โห น่าเกลียดเลย
ขิมฆ่าพี่
ไม่หนูไม่ได้ฆ่าพี่
ขิมฆ่า
หนูตายหนูตายก่อนพี่
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่หนูไม่ได้ฆ่าพี่
อุ้ยชนะ
เฮ้ยมันมีตัวกบอะไรไม่รู้
เออคนนี้เขาชนะไง
เรื่องดับเรื่องดับด้วยแหละอ๋อ
ก็คนนี้เขาชนะไง
คนนี้แหละที่เขาฆ่าหนู
ชนะน่าจะเป็นงี้เหรอ
ใช่ก็คือจะได้อยู่เต็มแมปเลยวิน
วินนี่
โอเค
คนนี้แหละที่เขาไม่ได้มาฆ่าผมแต่ผม ฆ่า
พูดทำไม
คือเขาไม่ target ผมแต่ผมโดน target เขาแล้วเขามาฆ่าผมเนี่ย
ผมชื่อแซมพี่ ดีอ้าวเฮ้ยดี
ผมชื่อมิสเตอร์อาจูบิจิปโจ
พี่ชื่อว่า อะไรวะ
ผมชื่อ
เย่
ก็ก็แถบแบบพี่
เฮ้ยพี่แบบใส่ skin เค ไอ เค อ่ะพี่พูดเลย
อ่าเสื้อแดงโอเค
กาย กายเลย อย่าเข้ามาใกล้ข้าเนาะเจ้าไม่มีสิทธิ์มาเข้าใกล้เราเนาะ โอ้โห target เอาเลยนี่หว่า
ส้มส้มส้ม
เฮ้ย
เสื้อฟ้าสลับ
อะไรอ่ะ
ส้ม
ขาว
เท่จังเลย
ส้ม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 
ไอ้
ส้มส้ม
เสื้อพี่เกสสวัสดี้พี่
อีกแล ว
สวัสดีฮะ
ย่า เอาพี่ไม่ได้ฆ่าผมผมเป็นผู้หญิงนี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โดน target ฆ่าอีกแล้วอ่ะ
ตาม
ไว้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 
เจริญ
ว้าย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 
หาเป้าหมายตัวเองไม่เจอ
อยากฆ่า target ได้บ้าง
ว้ายว้ายว้าย ว้าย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 
หาเป้าหมายตัวเองไม่เจออีกแล้ว โอ๊ย ตายอีกแล้ว
เสื้อฟ้าเฮ้ย
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ทุกคนพี่ปาล์มอยู่ไห
เมื่อกี้หนูฟาด target ตัวเองไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น พี่ปาล์มอยู่ไหน
ทำไมผมอยู่กับพี่เกแล้วหน้าแดงวะผมวิ่งแล้ว เดี๋ยวนะ
พี่ปาล์มอยู่ไหน
ไม่พี่ฆ่าไปแล้วนะพี่ฆ่า target พี่ไปแล้วนะแสดงว่าคนเสื้อส้มมา target เธอ
พี่ปาล์มอยู่ไหน
เอ๊ะ
พี่ปาล์มอยู่เออเอออ้าว เอ้า
หึ
เอ้าผมตายอ่ะ
หึ
เอ๊ะ ฮะ
หึ หึโอ๊ย
ฮะ
ฮะ
พี่จะ
เด้ง
พี่อืม
อะไรเด้งไม่ได้นะพี่อามพี่เอาอะไรเด้งพี่
อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม่มีนมพี่จะเด้งได้ยังไงอะ
อุ๊ยอุ๊ย อ้ำบอกอ้ำเด้งอ้ำเด้งพี่
พี่ผ่านละ
เด้ง
พี่เด้งอะไร
ชื่อว่าเบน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 
ผมชื่ออเล็ก
เริ่มแล้วล่ะ
หล่อว่ะ
หนูอ่านชื่อตัวเองไม่ออก
หล่อมาก
ผมชื่อว่ายู
อุ๊ย
ยูริ
ยูสาวน้อยผู้ สมบูรณ์แบบ
You love me เดี๋ยว
สมมติ
ผมหัวสีฟ้าเลยไหมนะ
โอเคโอ้โห target พี่น่ารักมากเลยอะ
กู target อยู่ข้างๆ
โอ้ยยู
ชื่อว่า
ยูอยู่
ผมเลยอ่ะ
บ๊อบบี้
ไหนยูยูมาหาพี่เร็วยู
target พี่นี่เป็นกบน้อยสีเขียวอะ
วินนี่ วาย
ส่วนของผมเป็น
วาย target mode กำลังนั่งชิงช้าอย่างมีความสุขเลย
โกเลมสีขาว
ตีนางยังไงดี เอาขึ้นไปกับนางเลย
target ผมชื่อบ๊อบบี้อ่ะพี่
ฮะ
บ๊อบบี้ว่ะ
พี่อย่าฆ่าผมพี่ผมผมฆ่าข้ามไม่ได้
อ้าว
พี่หาผมไม่เจอหรอกเพราะหน้าตาผมนั้นเปลี่ยนไปทุกๆห้านาที
อ้าว
เฮ้ยพี่เจอ target พี่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าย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 พี่บินได้
โอเค
บ๊อบบี้จ๋า
อ่ะพี่จะชิงช้า
ทำรู้สึกว่า target อยู่แถวนี้
เอ้าเอ้า what
เอา
เอ้าทำไมกลายเป็นเสื้อแดงอ่ะ
ผมฟาดเขา
บ๊อบบี้ตาย
พี่งงอ่ะพี่งง
แล้วเขาหันหน้าไปทางไหนไม่รู้แต่ผมตายงง
เอาอ้ำลาก่อน
พี่อัมพี่ฆ่าผมเหรอ
เฮ้ยผมตบเขาก่อนนะพี่ผมตบเขาก่อนทำไม
โอ๊ย
ผมตาย
Oh my gosh I'm die
พี่ปาเป็นอเล็กใช่ปะ
ใช่
โอ้ยมีวัดอยู่บนเรือด้วย
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวใช่เหรอ
ไม่ได้สู้ตรงนั้นโอเคสู้กันตรงนี้
มันเป็นแค่นี่พี่จุดสปาว
งั้นเราก็แอบได้
อยากออกไปจังเลยโลกใบนี้มันโหดร้ายผมได้ฆาตกรเอ้ยได้เป้าหมายเป็นไอ้ที่มีลายขาวแดงและก็ชุดดำผมดำด้วย
ที่มีลายขาวแดง ผมดำ
เออ เอ้า
ใช่
เอ้าเกิดอะไรขึ้นคะ
ลายขาวแดง
โดนตบกลับโดน target ฆ่า
อยู่ตรงแขนและชุดกับหมวกดำทั้งตัวเลย ขอตั้งชื่อเขาว่า ฆาตกรศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมเจอเขาแล้ว พี่ไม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 ่
ได้มาคนนึงเองอ่ะเจ็ดอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ยพี่โก้ พี่โก้
ขิมว่ะฆ่าขิมว่ะ อุ้ย
ชุดฟ้า ผมน้ำตาล
อ้าวสวยแล้ว
เออ
อ๋ออ๋อ
อ๋อพี่เก
จ๋า
พี่เก
จ๋า
พี่มาทำอะไรตรงนี้
<laughs> รู้ได้ไงว่าเป็นพี่
ชุดน้ำเงินขาวผ้าปิดปาก
หนูวาร์ปมาพี่
หนูรู้ได้ไงลูกว่าเป็นพี่น่ะ
หนูวาร์ปมาพี่หนูวาร์ปมา หนูวาร์ปมา
<laughs>
พี่โก้ได้เป้าหมายเป็นใคร
ชุดน้ำเงินขาวผ้าปิดปาก
อืมโอเค
ไม่ใช่พี่
แสดงว่าพี่ได้ผม
เอาพี่อยู่กับชุดน้ำเงินเข้าค่ะพี่ปากพี่จะเย้
เย
วู้ วู้
้
you
นี่เขาเรียกว่าความร่วมมือที่เป็นจริง
win โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ เอาชัยชนะมาตอนสุดท้ายโคตรดีใจ บ๊ายบายวู้ นี่มันแบบอวกาศ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย